สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า เฮาก็มาเข้าสู่เป็นสู่บรรยากาศเนาะพี่น้องเข้าสู่ว่าซั่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเลข ตัวเลขสูตรคำนวณค่ะ บ่มัว พูดพร่ำทำเพลงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเลยค่ะ มองสิถือมองสิได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนี่ไปต้นนี้ เอาค่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่น เลขเด่นของสาวดำเด้อพี่น้อง มันจะมีเลข อันนี้มันสิบ่มีเลขอันนั้นเด้อพี่น้อง มีอย่างนี้ 76 46 7นี่พี่น้องอ้าวบัดนี้ เป็นเลขเด่นนะเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเลยจ้าบาทนี้ สาวดำสิเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกับพี่น้อง ลุยเลยค่ะ มั่นใจพี่น้อง งวดนี้ สิงหาคม คือจังเป็นช่วงอันคือจังว่ามันสิหมดมึกแท้ ปากกาสีเขียวยามใดสิเป็นเอ้า เป็นจังซี่เฮ็ดจังจ้ะ มันเป็นจังซี่มันแสดงว่ามันสิบ่ทะลุพี่ละนางว่าน่ะนั่นแม่นแล้ว โอ๊ย เออ ฟ้าวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันได้มาฮอดชุดสูตรเด่น4ตัวเด้อพี่น้อง เด่น4ตัวค่ะ 07 06 47 46 76นี่เป็นสูตรเด่น4ตัวเด้อจ้าสูตรเด่น4ตัวมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะเด้อ46 76พี่น้องนั่งว่ามันสิมาเบิ่นเด้องวดนี้เพิ่นว่าหวยสัญจรแม่นบ่จ้า ถ้ามาเบิ่นจะต้องมา77พี่น้อง ถ้ามันมาเบิ่นมันจะต้องมา77แล้วก็22เด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ๋อ มันบ่ได้อันนี้04 07 06ตัดค่ะพี่น้องบาดนี้ก็มา40 47 46เพิ่นก็มา70 74 76มา6 4 6 7แล้วก็60บัดนี้เฮา มันแม่นบ่ล่ะ มันก็3ซะเนาะ เลขนี่งามมากเลยพี่น้อง 047 470 740 604 406 064 746 746 647 476นี่ก็จะมา607ค่ะพี่น้องมี4ตัวเท่านี้เด้อพี่น้องอันนี้คือสูตรของนางเด้อค่ะเด้อสูตรสาวดำพารวยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อค่ะ46 07 60 67เอ้ามันแม่นบ่ล่ะอ้าวแม่นซะเนาะ40 47 46 07 06 76อ้าวพี่น้องนี่แหละค่ะสูตรสาวดำพารวยค่ะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้สูตรเด็ดสูตรของสาวดำเด้อจ้ะอันนี้เด้อปากกานี่มันน่าสิหมดแล้วมั้งเนี่ยถ้าให้นั่งวงกลมให้เด้อพี่น้องมักแห้งนั่งงวดนี้คือตัวนี้ค่ะปากกาอันนี้มันก็สิหมดปานนั้นตัวนี้มันสินั่นบ่พี่น้องมันได้หมดอีหลีตัวนี้เอามันบ่หมดเนาะ เด้อพี่น้องเด้อสูตรของสาวดำเด้อจ้า สูตรตัวที่นางมักเนาะพี่น้องตัวที่นางมักนางก็สิอันนั้นไว้ให้จังซี่เด้อจ้า สูตรที่หนึ่งผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะฮอตเฮ็ดเด้อค่ะเนี่ยนี่สาวดำเขาก็เฮ็ดสูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้อง สูตรที่หนึ่งค่ะ พี่น้องมัก จัดได้เนาะพี่น้องเนาะมีซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ สูตรเด่นสี่ตัวนี่นางฮอก็เฮ็ดเด้อค่ะฮอก็เฮ็ดได้สูตรแรกสูตรเดียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ งวดนี้ สูตรมันสิมีเด่นหกเด้อพี่น้อง พูดถึงอะนะ จะนั่งมักมันจะมีหกได้แต่เรื่องของเรื่องก็คือนั่งขับรถทะเบียนรถเจ้าของนี่แหละไปส้นหัว <laughs> แล้วนั่งมาสิบ่พลาดละใจนั่งคิดว่านะ โอ้ไหนน้ำบ่ทันไหน เอ้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นสูตรสาวดำสูตรเด่นหกโตจ้ะโอ้ยขอโทษสูตรเด่นสี่โตจ้ะ ที่นั่งวงกลมเนี่ยหมายถึงนั่งมักได้พี่น้องเด้อ นั่งมักก็จะมี503 360 605โอ้ตัวนี้ก็เด้ตัวนี้ก็มักคือกันพี่น้องสิมาวันนี้ ฮะ พิจารณาไว้เด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาซ้อมไปเลยฮะ ว่าแม่นแม่นแล้วละบาดนี้นาง สูตรสาวดำก็สิซื้อคือกันล่ะพี่น้องเอ้า ซื้อให้ติดหกไว้เด้อพี่น้องหกต้องมาแท้ละหกนี่ เอ้า เนาะพี่น้องเนาะอันนี้สูตรเด่นห้าตัวค่ะตัดออกแล้วเหลือจังสี่เด้อพี่น้อง ขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อเอา แคปเอาไว้เลยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องแคปไว้เลยจ้ะ แคปไว้แล้วก็ซื้อพร้อมอ๋อแคปไว้แล้วซื้อพร้อมเลยเด้อจ้ะ อย่ามาบ่ซื้อเด้อพี่น้องแคปไว้ซื้อพร้อมเลยเด้อจ้ะเด้อ แคปไว้ซื้อพร้อมเลยค่ะ ห่วยไอ้นี่มันก็ติดบ้านอยู่ไกลแท้ไอ้โทรศัพท์ บางครั้งก็เกิดความเบื่อหน่าย บางครั้งก็เกิดความท้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าเขาว่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เกิดความท้อนั่นล่ะบางครั้งว่า ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อจ้าพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ขอให้โชคดี โชคดี ผู้ใดเบิ่งคลิปสาวดำพารวยขอให้โชคดีเด้อจ้า